โอเคค่ะวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนเนี่ยเราจะเรียนเรื่องของความเป็นไทยโดยหัวข้อหลักที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือมารยาทไทยนะคะโดยมารยาทไทยเนี่ยครูก็จะแบ่งออกเป็น2เรื่องที่มาสอนพวกหนูในวันนี้ก็คือการแสดงความเคารพกับการสนทนานะคะ เนาะโดยวัตถุประสงค์ของการเรียนนะคะนักเรียนเมื่อนักเรียนเรียนแล้วนะนักเรียนนะคะจะต้องมีส่วนร่วมในการแนะนำให้ผู้อื่นเนี่ย หันมานะคะหรือว่ารู้จักการอนุรักษ์นะคะมารยาทไทยของเรานะคะลูก โอเคถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคน ค่ะ โอเค ไป
เดี๋ยวเรามาทวนเรื่องของที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะ พยัญชนะเสียงพยัญชนะแบ่งออกเป็นกี่เสียงแบ่งกันกี่เสียง ใครตอบได้มีรางวัล
หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะลูกครูบอกไปแล้วก็คือ หน่วยที่1ก็คือความเป็นไทยนั่นเองใช่ไหมคะนักเรียนทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าความเป็นไทยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะโดยหัวข้อวันนี้ก็คือมารยาทไทยนะลูกมารยาทไทยเนี่ยที่เราจะเรียนกันนะคะก็จะแบ่งเป็น2อย่างที่ครูบอกแล้วก็คือการแสดงความเคารพและการสนทนา ทีนี้เดี๋ยวให้เปิดไมค์ช่วยครูตอบหน่อย การแสดงความเคารพเนี่ยสามารถแสดงออกอย่างไรได้บ้าง
เสียง
ช่วยกันลูก สามารถแสดง
สวัสดีผู้ใหญ่ครับ
อะไรนะลูก
สวัสดีผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะนั้นครูไปต่อนะลูก ทีนี้นะคะเราจะมาดูว่าพอมารยาทเนี่ยเขาจะพูดถึง การมีมารยาทเนี่ยแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือความสุภาพและความสำรวมความสุภาพหมายถึงว่าผู้ที่มีจิตใจดีรู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะและที่สำคัญเนี่ยรู้จักว่าเวลานี้เนี่ยควรทำอะไรนะคะแล้วก็เวลานี้เนี่ยไม่ควรทำอะไรนั่นเองนะคะนักเรียนต่อมาการสำรวมอาการของการสำรวมเนี่ยก็คือคนนะคะที่มีสติอยู่ตลอดเวลารู้ว่าเราเนี่ยควรทำอะไรแล้วก็มีความยั้งคิดตลอดเวลานะลูก ทีนี้สองอย่างพอมารวมกันเนี่ยความสุภาพรวมกับความสำรวมนะคะจึงเกิดมาเป็นมารยาทไทยนั่นเองค่ะนักเรียน เดี๋ยวครูขอเช็คชื่อเพื่อนที่มาเพิ่มก่อนนะลูก อ่ะเมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว มารยาทไทยเกิดจากอะไรรวมกับอะไรคะ
ความสุภาพรวมกับความสำรวมค่ะ
อ้าวเก่งมากค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูการแสดงความเคารพดีกว่า การแสดงความเคารพหนึ่ง คือกรณีถ้าเกิดเราเข้าประชุมกับผู้ที่มีอายุมากๆ หรือคนที่แบบอายุมากกว่าเรา ใช่ไหมลูก สิ่งที่เราสมควรที่เราจะทำเนี่ย คือเมื่อเราเข้าไปในที่ประชุมนะคะ เราเนี่ยควรที่จะเหมือนกับว่าเราไม่ควรไปนั่งหน้าสุดเลยแบบว่า สมมติมีผู้อาวุโสนั่งอยู่อายุสักประมาณ60กว่า เราไปนั่งข้างเขาเลยเนี่ย อันนี้สมควรไหมลูก
จะมีทั้งหมด4ลูก
ไม่สมควรถูกไหมคะ เราไม่สมควรไปนั่งถูกไหมลูก ดังนั้นเนี่ย กรณีนะคะ ถ้าเกิดเราเข้าประชุมการนั่งที่ดีก็คือ เราจะต้องให้ผู้ที่มีอาวุโสมากกว่าเราเนี่ย เข้าไปนั่งก่อนนะลูก เข้าไปนั่งนะคะ โดยการลำดับเนี่ยจะต้องตาม อาวุโสของอายุนะคะลูก ทีนี้ใครที่อายุน้อยเนี่ยก็จะลดหลั่นกันไปนะคะ ตามอายุ เนาะ
เอก
โอเค อันนี้เข้าใจไหมลูก
และจัตวานะคะ แต่ถ้าเป็นรูป
โอเคค่ะ ไปต่อนะ ต่อมานะคะ กรณีที่เราเข้าไปในสถานที่ที่มีโต๊ะหมู่บูชา รู้จักไหมลูกโต๊ะหมู่บูชา
เรียกว่าการออกเสียง
ในรูปที่ครูเอามานะคะ
ก็คือบางอย่างคงที่
เดี๋ยวมีเพื่อนเข้ามาใหม่นะคะลูก
กา เสียงต่ำ
โอเค โต๊ะหมู่บูชานะคะ ถามว่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราพบโต๊ะหมู่บูชาเราต้องทำอย่างไร รู้ไหมลูก ลองเดาดูซิถ้าเราเจอโต๊ะหมู่บูชาแบบเนี้ย เราควรทำยังไงดี
กา กา กา
กราบไหว้เหรอครับครู
ใช่ถูกต้องเราต้องกราบไหว้ โดยการกราบของเราเนี่ยจะกราบแบบเบญจาคประดิษฐ์ รู้จักไหมลูก เบญจาคประดิษฐ์คืออะไร รู้ไหมลูก คืออะไรการพนมมือ อัญชลีถูกไหมคะทำพร้อมกัน
ครูอาจจะไม่
อัญชลีเดี๋ยวครูจะดูนะคะ ลูก ใครไม่ยกมือขึ้นมาทำพร้อมกันนะลูก
ครูก็จะไม่ส่ง
อัญชลี อัญชลีคือการยกมือเอาไว้ตรงที่หน้าอกถูกไหมคะ แล้ววันทาล่ะทำยังไง อัญชลีแล้ววันทาถูกต้องยกมือนะคะ ขึ้นมา โดยที่ นิ้วหัวแม่มือจะต้องอยู่ระหว่างคิ้วนะคะลูกแล้วก็ก้มกราบลงไปเป็นอภิวาท กราบแบมือไหมลูก แบไหมคะ เปิดไมค์ตอบครูหน่อยแล้วครูไม่ได้ยิน
แบค่ะ
แบมือนะลูก ทีนี้เราก็จะท่องถูกไหมลูกถ้าการท่องที่ถูกต้องก็จะท่องเป็นอัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท แล้วก็อัญชลี นะคะ และถึงจะเอามือลง เนาะอันนี้คือการไหว้โต๊ะหมู่บูชาที่ถูกต้องนะคะ พอเราไหว้โต๊ะหมู่บูชาเสร็จแล้วเนี่ย เราถึงค่อยไปเคารพประธานหรือว่าเคารพผู้อาวุโสนะคะ ที่อยู่ในงานนะลูก ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปในงานแล้วเราเจอโต๊ะหมู่บูชากับประธาน เราต้องเคารพอะไรก่อนลูก
หมู่บูชา
ถูกต้องเราต้องไปเคารพโต๊ะหมู่บูชาก่อนนะคะ แล้วเราถึงค่อยไปเคารพนะคะ ประธานหรืออะไรก็ตามในลำดับต่อไปนะลูก
ไปเสร็จแล้ว
ต่อมานะคะกรณีที่เราพบบุคคลอื่นโดยบังเอิญนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ครูอาจารย์ ใครก็ตามนะลูกในขณะที่เราเนี่ยโอ้โหแบบสมมติเราถือของมาสองมือเลย ถือมาแบบเยอะมากๆเลยเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ นักเรียนว่าเราควรที่จะทำยังไงดี ถ้าเราถือของมาเยอะมากแต่เราเจอผู้ใหญ่ที่เราแบบว่านี่เราต้องเคารพอะไรเงี้ย เราควรทำยังไง
ก้มหัวค่ะ
ก้มหัวถูกไหม ก้มหัวก็เป็นวิธีที่ถูกนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือถ้าเราถือของมาเยอะมาก ในกรณีที่เราสามารถวางของได้ให้เรานะคะ วางของก่อน แล้วก็มายกมือนะคะ ทำความเคารพนะคะ แต่ในอีกกรณีหนึ่งถูกต้องที่เพื่อนบอกว่า ถ้าเกิดในกรณีที่เราถือของมาเยอะ และบริเวณนั้นไม่สามารถวางของได้ให้เรานะคะ ก้มโน้มตัวลงนะคะ เล็กน้อยเพื่อเป็นการแสดงความเคารพนะคะ ต่อผู้ใหญ่นะลูก โอเคนะคะ อันนี้เข้าใจเนาะ
ใครยังไม่เสร็จลูก
มาดูหัวข้อต่อไปนะคะ การแสดงความเคารพระหว่างการสนทนากับผู้ใหญ่ สมมุติถ้าเกิดมีคนนึงไปสนทนากับผู้ใหญ่ใส่หมวกแก๊ปแล้วก็ใส่แว่นดำในขณะสนทนา นักเรียนว่าอันนี้เหมาะสมไหมลูก
ห้องคุณได้ชื่อนะ
เหมาะสมไหมลูก
ชื่อดีๆลูก
ไม่เหมาะสมถูกไหมคะ เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราคุยกับผู้ใหญ่เนาะเราไม่ควรที่จะแบบว่าปิดบังใบหน้านะลูกเราควรที่จะแบบว่าเหมือน เปิดออกไปเลยนะคะเพื่อเป็นการเขาเรียกเพื่อเป็นการให้เกียรติผู้สนทนาของเรานะคะ หรือว่าให้เกียรติผู้ใหญ่ที่เรานับถือเนาะ
นะคะก็จะมี
ต่อไปนะคะ คือการทำความเคารพรูปต่างๆรูปต่างๆเนี่ยเวลาที่เราทำความเคารพเราควรทำความเคารพอย่างไรลูก
ก็จะมีคำ
ถ้าเกิดเป็นรูปพระเราก็จะ ยกมือไหว้ถูกไหมคะ
จำได้ไหมคำเป็นคำตาย
แต่ถ้าเป็นรูปพระมหากษัตริย์ล่ะ
คำเป็น จำว่านมยวงเคยได้ยินไหม คำเป็นนมยวง คำตายจำว่ากบฏ
เคยไหมที่แบบว่าผู้ชายให้โค้งคำนับผู้หญิงให้ถอนสายบัว
คำเป็นเสียง
เคยเห็นไหมลูก
ตายเสียง
นั่นแหละ อันนี้คือการแสดงความเคารพนะคะ ต่อรูป ทีนี้รูปที่สำคัญเนี่ยถามว่าถ้าเกิดเรารูปพวกนี้เนี่ยรูปพระหรือรูปพระมหากษัตริย์หรือแม้แต่รูปธงชาติเนี่ยวางไว้ที่พื้นน่ะนักเรียนว่าเหมาะสมไหมลูก
มอม้าสะกด มอะมอะ
ไม่เหมาะสมถูกไหมคะ ดังนั้นเราไม่ควรวางรูปพวกนี้เนี่ยไว้ที่พื้นถูกไหมลูก เราควรจะวางไว้ในที่ที่เหมาะสมหรือว่าที่ที่สูง ในระดับที่ถือว่าโอเคนะคะ อย่างเช่นมีพื้นอย่างเก้าอี้ ถ้าเป็นหนูหนูจะวางไว้ตรงไหนลูก
เก้าอี้
ถูกต้องต้องวางไว้ตรงเก้าอี้ถูกไหมลูกเพราะว่าถ้าเกิดวางที่พื้นอันนี้ก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะกรณีที่เรานั่งอยู่นะคะระหว่างการฟังธรรมเราควรปฏิบัติตนอย่างไรนะคะหนึ่งคือนักเรียนเนี่ยจะต้องสำรวมกายวาจาและก็ใจนะลูกในการที่เราจะเข้าไปฟังธรรมเนี่ยเราจะไม่มีการมาลุกลี้ลุกลนหรือว่าชวนคนข้างๆคุยนั่งเมาส์กับเพื่อนกระจายอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ถูกต้องถูกไหมคะเนาะดังนั้นเนี่ยการนั่งฟังธรรมหนึ่งคืออาจจะต้องพนมมือขึ้นมานะคะทำใจให้สงบอยู่กับตัวเองถูกไหมลูกดังนั้นคือเราจะต้องไม่ไปว่องแวะหรือว่าไปยุ่งกับคนรอบข้างนะคะถึงจะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะลูก นี้เข้าใจไหมลูก เข้าใจนะคะว่าการเคารพเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะทั้ง6หัวข้อเนาะ ทีนี้เดี๋ยวจะมีการบ้าน แต่การบ้านของเราจะเป็นการปฏิบัติ แต่เราจะมาปฏิบัติกันที่โรงเรียน เดี๋ยวจะให้เวลาไปฝึกฝนนะลูกเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ
โลกพานุวัฒน์
ทีนี้การสนทนานะคะคือการคบค้าสมาคมกับผู้อื่นโดยที่เราเนี่ยจะต้องสำรวมกิริยา กายวาจาแล้วก็ใจนะคะให้เรียบร้อยนะลูกโดยที่การสนทนาเนี่ยมันเป็นเหมือนการบ่งบอก ตัวตนของเรานะคะลูกถ้าเกิดเราพูดจาที่แบบว่าไม่ได้เรียบร้อยหรือว่าพูดจาที่ไม่รู้จักกาลเทศะถูกไหมคะคนอื่นก็จะมองว่าอุ้ยทำไมแบบเด็กคนนี้เป็นคนไม่ดีอะไรอย่างนี้ถูกไหมลูกดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือเราเนี่ยควรที่จะ พูดจานะคะให้ดีพูดจาให้สุภาพแล้วก็การแสดงออกทางร่างกายเนี่ยก็เป็นเหมือนเคยได้ยินไหมลูกภาษากายถูกไหมต่อให้บางทีเราอาจจะไม่ได้พูดแต่ว่าการแสดงออกทางร่างกายเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ออกมาแทนคำพูดนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาเราคุยกับคนอื่นเราก็จะต้องรู้จักการระวังท่าทางของเราด้วยนะคะไม่ได้แบบโหทำเป็นแบบเหมือนลิงเหมือนค่างอันนี้ก็ดูไม่เหมาะสมถูกไหมลูก ทีนี้มาดูข้อต่อไปนะคะ
สารพัดยังไง
ข้อแรกเขาบอกว่าสังเกตผู้ร่วมสนทนา หมายความว่าอย่างไงรู้ไหมลูกอย่างตอนนี้นะสมมติครูไม่สมมติหรอกจริงๆก็คือครูเนี่ยกำลังสนทนากับพวกหนูอยู่ถูกไหมคะ งั้นเนี่ยครูก็จะไล่ดูแต่ละคนว่านี่มีใครบ้างที่ตอนนี้ที่แบบว่าสนใจฟังครูอยู่บ้างอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ เนาะครูก็จะดูว่าเนี่ยโอเคถ้าเกิดนักเรียนมองมาก็คือเหมือนกับว่าเรา eye contact กันหรือว่าเรามองหน้ากัน ก็เท่ากับว่าหนูเนี่ยเหมือนกับว่าสนใจ ในการสนทนาของครูนะคะ
เอาเราไม่เสร็จยังลูก
โอเคนะคะใครที่เข้ามาใหม่ตามเพื่อนนะลูก ทีนี้นะคะคือการร่วมสังเกตเนี่ยแล้วเราต้องสังเกตอีกนะลูกมากกว่านั้นเนี่ย นอกจากการมองหน้าเราต้องสังเกตว่าเอ้ยสีหน้าท่าทางเขาโอเคกับเรื่องที่เรากำลังพูดไหม แล้วท่าทางอย่างอื่นล่ะเขาเป็นอย่างไรบ้าง อย่างเช่นแบบว่าเขาอาจจะแบบเขาโอเคเรื่องที่เราพูดไปไหมหรือเขาไม่ถูกใจหรือเขาไม่พอใจ อย่างนี้นะลูกมันเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถสนทนาเรื่องนั้น กับคนคนนั้นเนี่ยได้ยาวนานมากขึ้นนะคะโดยการสังเกตนะลูกต่อมาคือรับฟังผู้ร่วมสนทนานะคะสมมติถ้าเกิดมีคนมาพูดกับเราสิ่งที่เรานะคะจะต้องฟังก็คือเราจะต้องตั้งใจฟังเพื่อเหมือนกับว่าให้เกียรติเขาว่าเป็นการให้เกียรติผู้พูดนะลูกว่าสมมติถ้าเกิดแบบอยู่ๆมีคนพูดว่า เนี่ยเดี๋ยววันนี้นะจะไปนู่นจะไปนี่อะไรเงี้ยแต่เราบอกว่า เหมือนเราแบบลอยแบบไม่สนใจแบบเหม่ออะไรเงี้ยอันนี้มันก็ไม่เหมาะสมถูกไหมคะลูก เนาะดังนั้นถ้าเกิดเราแบบว่าถ้ามีใครมาคุยกับเรา เราก็ต้องแบบสนใจเขาหน่อยเพราะในเมื่อเขาเลือกแล้วที่เขาอยากจะคุยกับเรานะคะเราก็ต้องแบบว่าให้เกียรติเขาโดยการที่สนใจที่จะร่วมสนทนากับเขาด้วยเนาะ ต่อมานะคะหัวข้อที่3คือไม่ควรแสดงอาการประหม่าเป็นยังไงล่ะ
แม้ว่ารูปวรรณยุกต์นะคะจะไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่ว่าเวลาออกเสียงนะคะจะออกเป็นเสียง
อาการแบบนี้รู้ไม่รู้ว่าเป็นยังไง อาการประหม่าเป็นยังไงนะคะครูรู้ไหมลูก
ตีสนิทเหรอครับหรือว่าอะไรไม่รู้
อาการประหม่ามันเขาเรียกว่าเป็นอาการแบบลุกลี้ลุกลนเคยไหม เหมือนว่าเราทำความผิดมาเคยไหมอย่างเช่นสุดวันนี้ลืมส่งการบ้านแล้วคุณครูถามว่า
บางรูป
อมรวรรณส่งการบ้านครูหรือยังเนี่ยแล้วอมรวรรณบอกไม่ได้ส่งครูก็ครูคะหนูส่งแล้วค่ะหนูลืมเอาสมุดมาค่ะแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนท่าทีแบบหนูลืมสมุดจริงๆหนูทำแล้วค่ะครูแต่หนูลืมเอามาส่งแบบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเรียกว่าเป็นอาการประหม่าแบบเหมือนกับว่ามีอาการลุกลี้ลุกลนหรือว่าไม่มั่นใจในคำตอบหรือว่าไม่ได้มั่นใจในการที่จะพูดนะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมักจะหลบตาสังเกตดีๆถ้าคนแบบว่าโกหกหรือว่ามีอะไรอยู่ในใจเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะหลบตาเราเขาจะแบบว่าไม่กล้ามองหน้าเราตรง
ผันเรียง
ๆนั่นแหละคืออาการประหม่าแบบ หนูต้องไอ้นี่แน่เลยหรือไม่บางทีแบบว่าสมมติ ผลสอบออกมาไม่ดีพ่อแม่ขอดูคะแนน ไหนลูกวันนี้เป็นยังไงบ้าง ผมลืมเอามาครับอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ถูกไหมนั่นแหละเป็นอาการที่แบบว่าโอ้ไม่ใช่ละทีนี้คู่สนทนาเราก็เริ่มจะจับพิรุธละเอ๊ะทำไมอาการแปลกๆนะทำไมมีแบบ มีท่าทีแปลกๆอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะอันนี้ก็นั่นแหละเป็นอาการที่เราเนี่ยไม่ควรแสดงนะคะในระหว่างที่เราสนทนาเพราะว่าการสนทนาเนี่ยเราจะต้องมีความชัดเจนแล้วก็มั่นใจในการที่เราพูดนะลูก ทีนี้นะคะการระวังกิริยาครูบอกไปแล้วว่าบางครั้งภาษากายเนี่ยมันออกมาเองโดยอัตโนมัติถูกไหมลูก ถ้าเกิดแบบสมมติครูกำลังคุยกับพวกหนูอย่างเงี้ยปุ๊บแต่แบบสีหน้าหนูก็ยิ้มแย้มแต่มือหนูเกรงแบบเกรงมากเลยก็ทำให้ครูรู้แล้วว่าโอเคว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีอาการเกรงนะหรือว่าบางที ซุดยืนคุยกันอยู่เนี่ยแหละหนูแกว่งแขนอย่างนี้อันนี้เหมาะสมไหมลูก
อะไรอย่าง เราเรียนที่เราจะเคยเรียนไปแล้วก็คืออะไร
ไม่เหมาะสมถูกไหมคะถ้าเกิดแบบครูสอนอยู่แล้วหนูแบบมายืนแกว่งแขนหรือว่าสมมติถ้าเรานั่งคุยกันอยู่ๆหนูนั่งไขว่ห้างอย่างนี้อันนี้เหมาะสมไหมลูก
ที่จะออกเสียงได้ครบทุกเสียงก็คืออักษรกลางจะออกเสียงได้
ไม่เหมาะสมถูกไหมคะอันนี้ก็ไม่เหมาะสมถูกไหมลูก ต่อมานะคะเราไม่ควรวิจารณ์หรือนินทาผู้อื่นที่ไม่ได้อยู่ในวงสนทนา สมมติถ้าเกิด เราเนี่ยคุยกันสมมติเราคุยกันอยู่ประมาณ 4-5 คน ใช่ไหมลูกแต่อยู่เราไปพูดถึง C ซึ่งไม่อยู่ในวงสนทนาของพวกเรา แปลว่าเขาแบบเสียหายหายอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะลูกดังนั้นเนี่ยการสนทนาที่ดีคือควรกล่าวเฉพาะคนที่อยู่ในวงสนทนาของเราเท่านั้นนะลูกเราไม่ควรไปพูดถึงบุคคลอื่นหรือว่าบุคคลที่3เนี่ยที่เขาไม่ได้อยู่หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสนทนาของเราณเวลานั้นนะคะ ต่อมาสุดท้ายคือไม่ควรตำหนิคู่สนทนาอันนี้สมมุติถ้าเกิดมีคนมาพูดกับเราแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยกับสิ่งที่เขาพูดหรือว่าเราไม่พอใจกับสิ่งที่เขาพูดเราไม่ควรอยู่พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันไม่โอเคนะพูดอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่โอเคถูกไหมลูกหรือว่าทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
พูดค่ะคือสำหรับที่มี
โดยที่แบบจริงๆแล้วเราอ่ะควรที่จะแบบว่ารอให้เขาพูดให้จบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยแย้งด้วยคำที่สุภาพหรืออธิบายให้เขาฟังว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นแบบนี้นะหรือว่าเราว่าแบบนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้ถูกไหมลูกเพื่อเป็นการรักษาน้ำใจเนาะ
เสียง เสียง
ของคู่สนทนาของเราเองนะคะ
กับเสียงคอ
อันนี้เข้าใจไหมลูก
ออกเสียงปากนะลูก
เข้าใจ ทีนี้ ทวน ไม่ควรแสดงอาการประหม่าเป็นยังไงลูก เป็นยังไง
ไม่ลุกลี้ลุกลนค่ะ
อ้าวโอเค
เดียว คืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรอื่น
ลูก ถือว่าโอเคนะคะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูวิดีโออันนี้คือวิดีโอที่หนูเนี่ยจะต้องสอบปฏิบัติกัน นะคะเดี๋ยวตั้งใจดูไปพร้อมกันนะลูก ตั้งใจดูนะคะ
การเดินตามที่สาธารณะหรือบนทางเท้า จะต้องเดินโดยไม่กีดขวางทางผู้อื่นนะคะ ใช้ความเร็วในการเดินพอประมาณ และจะต้องไม่สร้างความรำคาญให้กับผู้อื่นด้วย
17คน
เมื่อจะต้องเดินผ่านผู้ใหญ่ที่ยืนอยู่ ทั้งชายและหญิงให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม เดินให้มีระยะห่างจากผู้ใหญ่พอสมควร ปล่อยมือไว้ข้างลำตัว ค้อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ เมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ไปแล้ว
เมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่เมื่อกี้เขาทำยังไงนะลูก
อักษรต่ำเดียวที่จะ
ก้มหัว
โค้งตัวลงถูกไหมคะเล็กน้อยเมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่พอเดินผ่านไปแล้วเราถึงจะค่อยยืดตัวแล้วก็เดินตามปกติของเราถูกไหมคะลูก ไปต่อนะ
แล้วจึงเดินตามปกติ การเดินผ่านผู้ใหญ่ที่นั่งเก้าอี้อยู่ ทั้งชายและหญิง ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างลำตัว เมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ที่นั่งเก้าอี้อยู่ ให้ค้อมตัวพร้อมกับย่อเข่าเดินผ่าน เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้ว จึงค่อยทรงตัวขึ้นแล้วเดินตามปกติ
อันเมื่อกี้เห็นไหมคะแตกต่างกันเลยไหมระหว่างที่เดินผ่านผู้ใหญ่กับที่ยืนเห็นไหมคะลูกกับเดินผ่านผู้ใหญ่ที่อะไรที่กำลังนั่งอยู่เห็นไหมคะแตกต่างกันที่อะไรเราจะต้องมีการย่อตัวถูกไหมลูก โอเคนะคะ ทีนี้ดูต่อ
และถ้าหากว่าจะต้องเดินผ่านผู้ใหญ่ที่นั่งกับพื้น เมื่อเดินเข้ามาใกล้ผู้ใหญ่ทั้งชายและหญิง ให้ทรุดตัวลงเดินเข่า เดินคุกเข่าปลายเท้าตั้ง แล้วค่อยสืบเข่าออกทีละข้าง เหมือนการเดิน ลำตัวตั้งตรง ไม่ก้มหน้ามองพื้น และขณะที่เรากำลังผ่านผู้ใหญ่นั้น ให้ค้อมตัวเล็กน้อย เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้ว ค่อยลุกขึ้นเดิน ถ้าหากว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเดินนำผู้ใหญ่ ผู้ที่เดินนำจะเดินอยู่ด้านใดก็ได้ ขึ้นอยู่กับสถานที่ค่ะ แต่โดยปกติแล้วจะเดินอยู่ทางด้านซ้ายของผู้ใหญ่ ในลักษณะที่สำรวม เว้นระยะห่างจากพอสมควร และหากมีการสนทนาด้วย เราควรประสานมือไว้ระดับเอว เมื่อเราต้องการที่จะแนะนำสิ่งต่างๆ ให้ใช้การผายมือไปทางสิ่งนั้น แทนการชี้นิ้ว สำหรับการเดินตามผู้ใหญ่นั้น ให้เดินตามหลังเยื้องไปทางซ้ายของผู้ใหญ่ เดินลักษณะสำรวม มีระยะห่างจากผู้ใหญ่พอสมควร
ก็คือถ้าเกิดเราต้องการที่จะเดินตามผู้ใหญ่หรือว่าเดินกับผู้ใหญ่เนี่ยเราควรจะอยู่ฝั่งไหนลูกส่วนใหญ่
ฝั่งซ้ายค่ะ
ถูกต้องฝั่งซ้ายนะคะ ไปต่อนะลูก
การนั่งพับเพียบคือ การนั่งราบกับพื้น ทับขา ให้ขาขวาทับขาซ้าย หรือขาซ้ายทับขาขวา ตามความถนัด แต่ควรเก็บปลายเท้า โดยเบนปลายเท้าเข้าหาสะโพก วางมือไว้บนหน้าขา หรือเอามือเท้าพื้น ให้ปลายนิ้วมือเหยียดไปข้างหน้า การนั่งพับเพียบต่อหน้าผู้ใหญ่ ต้องเก็บปลายเท้า โดยเบนปลายเท้าเข้าหาสะโพก นั่งตัวตรง มือทั้งสองข้างประสานกันไว้หน้าขา การประสานมือนั้น ถ้านั่งพับเพียบขาขวาทับขาซ้าย ให้หงายมือซ้ายแล้วใช้มือขวาคว่ำทับ วางมือที่ประสานบนหน้าขาซ้าย เหนือเข่าเล็กน้อย แต่ถ้านั่งพับเพียบขาซ้ายทับขาขวา การประสานมือให้หงายมือขวาแล้วมือซ้ายคว่ำทับ วางมือที่ประสานบนหน้าขาขวา เหนือเข่าเล็กน้อยเช่นกัน และถ้าต้องนั่งพับเพียบต่อหน้าผู้ใหญ่ที่มีอาวุโสมาก อาจใช้การนั่งพับเพียบค้อมตัว นั่นก็เพื่อแสดงความอ่อนน้อมให้มากยิ่งขึ้น โดยการที่เลื่อนมือประสานอยู่ลง ให้แขนท่อนล่างทั้งสองข้าง อยู่บนหน้าขาทั้งสองข้าง สายตาทอดลงเล็กน้อย สำหรับการนั่งเก้าอี้ โดยทั่วไปผู้ชายให้นั่งเต็มเก้าอี้ ตัวตรง ส้นเท้าชิด ปลายเท้าแยกออกจากกันเล็กน้อย เข่าแยก ส่วนผู้หญิงก่อนนั่งให้ใช้มือจับกระโปรง แล้วนั่งเพียงครึ่งของเก้าอี้ จากนั้นค่อยๆขยับจนนั่งเต็มเก้าอี้ ตัวตรง หัวเข่าชิดกัน ปลายเท้าและส้นเท้าชิด หรือเหลื่อมกันเล็กน้อย การนั่งแบบนี้สามารถใช้กับการนั่งเก้าอี้ ในพิธีการต่างๆได้ด้วย จึงควรนั่งให้ตัวตรง ด้วยความสุภาพ ไม่นั่งไขว่ห้าง ไขว้ขาเหยียดขา หรือกระดิกเท้า และจะต้องไม่พูดคุยเสียงดังหรือโยกเก้าอี้ เพราะจะดูเป็นการไม่สุภาพ การนั่งเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่ เราต้องนั่งในอาการสำรวม หน้าตรง ไม่ก้มหน้า ตัวตรง ข้างหลังไม่พิงพนักเก้าอี้ มือประสานกัน วางไว้หน้าขา และหากผู้ใหญ่ที่มีอาวุโสมาก ต้องใช้การนั่งเก้าอี้แบบค้อมตัว ซึ่งลักษณะคล้ายการนั่งเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่ ต่างกันตรงที่การวางมือที่ประสาน โดยให้วางแขนท่อนล่างทั้งสองข้างไว้บนหน้าขาทั้งสองข้าง มือประสานกันเงยหน้าเล็กน้อย การยืน รับคำสั่ง เคารพธงชาติ เพลงชาติ พิธีรับโอวาทในแถว และเพลงสรรเสริญพระบารมี ทั้งชายและหญิง ควรยืนตัวตรง หน้าตรง ปล่อยมือข้างลำตัว โดยนิ้วมือทั้งสองข้าง แนบชิดติดกัน สำหรับผู้ชาย ควรยืนส้นเท้าชิด ปลายเท้าแยกกันเพียงเล็กน้อย สำหรับผู้หญิง ควรยืนส้นเท้าและปลายเท้าชิดติดกัน การยืนสนทนากับผู้ใหญ่ ให้ยืนตรง เท้าชิด ค้อมตัวเล็กน้อย มือทั้งสองข้างประสานกันอยู่ในระดับเอว และไม่ควรยืนชิดหรือห่างผู้ใหญ่จนเกินไป การประสานมือนั้น ผู้หญิงให้ประกบมือโดยใช้มือหน้าเงยขึ้น อีกมือหนึ่งคว่ำทับวางไว้ระดับเอว ผู้ชายประสานมือโดยใช้นิ้วทั้ง10ซ้อนประสานกัน อยู่ระดับเอวเช่นกัน
เห็นไหมลูกผู้หญิงกับผู้ชายจะต่างกันเห็นไหมคะ ผู้หญิงวางอย่างไรลูก
ถ้าเป็นบาลีสันสกฤตนะคะก็จะมีมาตราด้วย ยอหญิง ตัวรึ ตัวรือ เป็นตัวบาลีภาษาอังกฤษ
อ่ะ ทีนี้
มีคำว่าคู่โลก
ผู้หญิง ถูกไหมลูกผู้หญิงคือเวลาประสานมือจะทำแบบนี้
ปรัชญา สามสัตว์
ถูกไหมคะ
คนสงกรานต์
ดูนะลูกลองทำตาม ถูกต้องผู้หญิงเวลาประสานมือแล้วเอาไว้ตรงบริเวณไหนลูก
ต่อมาคำภาษาอังกฤษ
ตรงไหน
ก็มีเค้กฟรี
บริเวณไหน
การ์ด ลิปไอศกรีมวิตามินฟุตบอลคุกกี้
ไว้บริเวณเอวเนอะก็คือประสานนี้แล้วก็มาไว้บริเวณเอวส่วนผู้ชายประสานยังไงลูกทำ ผู้ชายคือการจับแบบนี้ถูกไหมคะผู้ชายคือแบบนี้นะลูก
อันนี้ก็เหมือนเป็นคำที่เขาทับศัพท์มานะลูก
แล้วก็มาไว้บริเวณเอวเหมือนกันนะคะ
มันเป็นคำมาอย่างเช่นคำว่าเค้กก็คือ
เนาะอันนี้คือข้อแตกต่างนะคะระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงทีนี้เมื่อกี้เนี่ยที่มันจะมีทั้งหมด3เรื่องไหนลองทบทวนให้ครูฟังหน่อยว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เราดูในวิดีโอไป มีมารยาทในเรื่องอะไรบ้าง
อันนี้จบลงไป
เปิดไมค์ได้นะคะรอบนี้ครูให้เปิดไมค์นะลูกเปิดไมค์เลยค่ะเปิดไมค์
การเดิน
การเดินหนึ่งมีอะไรอีกลูก
ถ้าใครไม่มีงานส่ง
การนั่งค่ะ
การนั่งแล้วสุดท้ายคือ
แม้ว่าจะเข้าเรียนแต่ถ้าไม่มีงานส่งครูก็
อันสุดท้ายคืออะไรลูก
การยืนค่ะ
ถูกต้องการยืนนะคะน่ารักมากเนาะก็คือ3อย่างก็คือมารยาทในการเดินนะคะเดินอย่างไรนะลูกให้รู้สึกว่าถูกต้องนะคะต่อมาคือมารยาทในการนั่งนะคะและสุดท้ายเนี่ยก็คือมารยาทในการยืนนะคะว่าเราเนี่ยควรที่จะยืนยังไงเนาะโดยที่เดี๋ยวถ้าเกิดเรามาเจอกันนะคะเดี๋ยวครูให้นักเรียนกลับไปศึกษาก่อนเนาะทั้ง3แบบว่าเนี่ยมีวิธีการยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มมาว่าใครนะคะจะได้การเดินการยืนหรือว่าการนั่งนะลูก นะคะโดยที่จะแตกต่างกันไปเนาะ ทำได้ไหมลูกถ้าให้ทำ ทำได้เก่งมากห้องนี้น่ารักมากนะคะ
ใครที่อยากได้ PowerPoint นะคะก็
วันนี้เข้าเรียนทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
งานที่เรียนวันนี้นะคะ ให้เอางานที่ตัวเองนะคะจดบันทึกนะคะ
11 12 13 14 15 16 17 คนนะคะ
ส่งมาในไลน์แชทตัวครูครูจะส่งให้
ทีนี้ขอตัวแทน2คนผู้หญิง1คนผู้ชาย1คนสรุปให้ครูฟังหน่อยว่าวันนี้หนูได้อะไรบ้าง
วันนี้หนูได้ เรียนเรื่องการมีมารยาท การแสดงความเคารพ การสนทนา แล้วก็มารยาทในการเดิน การนั่ง การยืนค่ะ
เป็นไงลูกเราจะสามารถเอาไปปฏิบัติต่อยังไงดี สมมติถ้าเกิดให้นั่งต่อหน้าผู้ใหญ่นั่งถูกไหมลูกเดี๋ยวนี้ ไม่ถูกเดี๋ยวเราต้องกลับไปฝึกฝนนะว่าเอ้ยนั่งยังไงให้ถูกของการมีมารยาทนะคะ เนาะ เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องเรียนแล้วเราสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงนะคะลูกทีนี้ขอผู้ชาย1คนลูกใครเอ่ย อ้าวใคร
ผมเองครับ
โอเคมาลูก
อืมเอาไปใช้ในสถานการณ์จริงได้
ใช้ในสถานการณ์จริงแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง ณัฐชัยใช่ไหมลูกอ่านอย่างนี้ไหม ครับเป็นไงวันนี้หนูได้อะไรบ้างลูกจากการเรียนของเรา
ได้ก็เอาไป สามารถเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ครับเพื่อนเขาพูดไปหมดแล้ว
อ๋อคือเหมือนเพื่อนเลยว่าวันนี้เราเรียนรู้เรื่องการใช่ไหมคะมารยาทต่างๆถูกไหมลูก การไหว้ไหว้อย่างถูกต้องการเดินเดินอย่างถูกต้องถูกไหมลูกหรือแม้แต่การนั่งเราก็จะนั่งได้อย่างถูกต้องมากขึ้น ที่มารยาทตอนแรกครูบอกว่ารวมจากคำอะไรกับคำอะไรมารวมกันนะลูก
ความสุภาพบวกความสำรวม
กับอะไรนะลูกความสุภาพกับ
ความสำรวมค่ะ
ถูกต้องเก่งมากค่ะวันนี้เนาะถือว่าน่ารักมากให้ความร่วมมือครูอย่างดีนะคะเดี๋ยวครูจะส่งวิดีโอให้ดูย้อนหลังนะลูกหนูก็กลับไปดูวิธีการนะคะการ